เสียงประมือครับเป็นกำลังแรงใจ
ไปไปเดี๋ยวเราไปเต้น
นะครับในช่วงแรกๆนะครับกับนะครับคอนเสิร์ตช่วงวาไรตี้ช่วงเปิดตัวศิลปินหนุ่มสาวประจำทีมงานครับขอบคุณพี่ๆนะครับยูทูบเบอร์นะครับทุกคนนะครับขอบคุณน้องวันนำใจขอบคุณพี่น้องกับชาวนะครับ
ปลดปล่อยเดี๋ยวไปปลดปล่อย
อำเภอวานอนนิวาสครับที่นะครับให้โอกาสและก็ไว้วางใจนะครับนำมาเบิ่งมาแย่งกับลูกหลานทีมงานพัสลาฟาสกลเนาะนะครับช่วงนี้นะครับก่อนสิเข้าสู่บรรยากาศเสียงหล่องเสียงล่ำล่ำสิ่งล่ำยาวคูแรกแหกที่หมานครับให้พี่น้องได้พบพอกับช่วงเตยยาวๆเตยเม็ดเล่ภาพพี่น้องฟอนหวานๆฟอนงามๆครับเป็นรอบอุ่นเครื่องให้พี่น้องนะครับได้ม่วนเซินสนุกสนานเพลงเหล่าเพลงเบียร์สักก่อนครับ
ค่ะค่ะ ลินนั่งรถทัวร์มา อ่าไป ฮะ เต้นเปล่า อ่ะก็ไปที่นู่นนะ
ยังจำได้ไหมว่าหัวใครเคยนุนตักพี่ เจ็บปวดอยู่ดี เมื่อพี่ได้ฟังข่าวคราว เจ้าแต่งงานแล้วลงแก้วแต่ลืมรักเราเจ้าน้อยเลยนางซึมเศร้า ฝากความเหงา ใส่ทาน ละขอ ให้สุขีมัน ขอให้อยู่น้ำกัน อย่ามีมือ มาลายมอน หักของนาง อย่า